คาถาชุมนุมเทวดาคาถาชุมนุมเทวดาบทนี้เป็นบทสวดเพื่ออัญเชิญเหล่าเทพเทวดามาช่วยปกป้องคุ้มภัยจากพนตรายทั้งหลายผู้ที่สวดคาถาชุมนุมเทวดาบทนี้เป็นประจำจะแคล้วคลาดจากเจ้ากรรมนายเวรศัตรูไม่กล้าเข้าใกล้ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นขึ้นคาถาครับสรัชชังเสเสนังสพันทุงนรินทังปริตตานุภาโว สทธารักขะตูติภริตวานเมตังสเมตตาพระทันตาอาวิคิตตจิตตาปริตังพระนันตุสักเเกาเมจรูเปคิริสิขระตะเตจันตลิกเขวิมานีที ลัทธิจะคขามีตะลุวนะขะนีเคหะวัตุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาทละทะละวิสเมยักขะคันทัพพัฒนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวละวะจันนังสาธโวเมสุนันตุ ธมมรรมะสวนะกาโลอะยมพระทันตาธมมตรรมะสวนะกาโลอะยมพระทันตาธมมตรรมะสวนะกาโลอะยมพระทันตาสาธุสาธุสาธุ